ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เป็นโอกาสดีมาก ๆ มาเจอ ORA 07 ตัว Long Range นะตัวเริ่มต้น เดี๋ยวพาชมเลยนะครับ ว่ามีอะไรแตกต่างจากตัว Top Dual Motor หรือที่เรียกว่ารุ่น Performance บ้างนะครับ ก็สเปคของแบตเตอรี่เนี่ยเหมือนกัน ORA 07 นี่ได้แบตดีนะ แบตเตอรี่เป็นแบตแบบ NMC NMC เนี่ยเป็นแบตลิเธียมไอออนที่ดีกว่าแบตแบบ LFP ในแง่ของสมรรถนะนะครับ แล้วก็เรื่องของราคาต้นทุนนะฮะ NMC เนี่ยชื่อเต็มๆก็คือ Nickel Manganese Cobalt Oxide แต่ถ้า LFP รถไฟฟ้าทั่วไปที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นลิเธียมฟอสเฟต ของ ORA 07 ทั้งตัว Long Range และตัว Performance ได้แบต NMC เหมือนกันหมดเลย ความดีงามของแบต NMC เนี่ยก็คือ Electric Density หรือการประจุไฟฟ้าเนี่ยมันประจุไฟได้มากกว่า สามารถใช้ไฟได้ลึกกว่า คือถ้าเทียบกับรถไฟฟ้าทั่วไปที่ใช้ LFP เนี่ยปกติเป็นไงครับ พอไฟเหลือสัก 30%มันจะเริ่มแบบหมดเร็วแล้ว ต้องวิ่งหาที่ชาร์จด่วนๆเลยนะครับ การลดลงของตัวประจุไฟฟ้าเนี่ยมันจะไม่เป็นสัดส่วนเหมือนตอนที่ไฟเต็มนะครับ แต่ NMC เนี่ยมายังไงมันจะเป็นอย่างนั้นก็คือเรื่องเปอร์เซ็นต์ พอไฟเหลือแค่ 30 20 10 เรื่องระยะทางที่ได้ มันจะค่อนข้างตรง ไฟเนี่ยมันจะไม่ลงเร็วนะนี่คือความดีงามของแบต NMC อยู่ใน ORA 07 นะทั้งตัว Long Range และตัว Performance ในส่วนความจุแบตเนี่ยได้ 83.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง มันน่าจะเพียงพอต่อการใช้งานของคนทำงานนะครับ ไม่ใช่แค่ใช้ในระยะสั้นนะฮะส่งลูกหรือว่าไปทำงานจอดแล้วกลับบ้าน มันเพียงพอต่อการไปทำธุระต่างจังหวัดเนี่ยกรุงเทพมานิคมแถวชลบุรีอะไรเงี้ยสามารถไปกลับได้สบายๆ โดยไม่ต้องเครียดเลย แค่เสียบปลั๊ก wall charger เต็มที่บ้านนะฮะแบตระดับ 83.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะสบายใจสำหรับตัว Long Range เนี่ยเข้ามาด้วย 1 มอเตอร์ด้านหน้าขนาด 150 กิโลวัตต์ คิดเป็นแรงม้า 204 แรงม้า ก็ถือว่าใช้ได้ครับกับขนาดของมอเตอร์ เรื่องความแรงก็เพียงพอคือได้ 1 มอเตอร์ น้ำหนักก็ลดลงมา ดึงไฟมาใช้น้อยกว่าระยะทางที่ได้มันก็เลยมากกว่าทาง ORA หรือทาง Great Wall Motor เนี่ยเจ้าของแบรนด์ ORA ก็เลยกล้าเคลมระยะทางวิ่งตามมาตรฐาน NEDC นะครับ 640 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง แต่ยังไงก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าบอกว่ามาตรฐาน NEDC ผมบอกเสมอ ลบไปเลย 20-30 เอาสบายใจแบบคนไทยขับนะ ทั้งในเรื่องของความเร็วที่เราใช้ 100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อากาศที่ร้อนนะครับ เพราะแอร์ทำงานหนักหลังคากระจกก็ลบไป 30 ถ้าพิกัดการใช้งานอยู่ไม่เกิน 450 กิโลเมตร น่าสนใจเลยนะฮะ เพียงพอมากๆนี่ของ ORA 07 เนี่ย ระบบ Adaptive Cruise Control ของเขาใช้กล้องตัวเดียวนะฮะ กล้อง ADAS นอกนั้นก็จะเป็นเซ็นเซอร์ เรื่องเซ็นเซอร์กะระยะ Blind Spot RCTA อะไรต่างๆอยู่รอบคันอีก 12 ตัว ภายนอกเนี่ยไม่ต่างนะครับ ขับมานี่ดูไม่ออกเลย ถ้าไม่สังเกตที่ล้อใช่ไหมฮะ เพราะตัวท็อปเขาได้ล้อ 19 ตัว Long Range เป็นล้อ 18 นะครับ แต่วัยรุ่นบอกว่าล้อ 18 เดิมๆของเขาดูสวยกว่า แต่เดี๋ยวนี้นะไม่น่าเชื่อ เรามองล้อ 18 เล็กกันแล้วอะมิติตัวถังมันก็ใหญ่แหละ ความยาวจากหน้าถึงหลัง4เมตร8กว้างเมตร8สูงเมตร5แล้วดีไซน์สไตล์แบบ modern classic นะก็คือมีความโค้งมนทำให้รถมันดูอ้วนดูใหญ่ นะครับกลายเป็นล้อ 18 เดี๋ยวนี้ดูเล็กไปเลยนะครับ รัดมาด้วยยาง 235 50 18 แต่ยางนี่คนละเกรดนะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปนี่ โอ้โห Pilot Sport EV ยางแพงเลยเส้นเป็นหมื่นนะตัวนี้ก็ใช้ได้ครับ ก็เหมาะกับรุ่นที่เป็นตัว Long Range นะฮะเฟรมประตูตัวเนี้ยมันเป็นเฟรมประตูแค่ชิ้นล่างนะเห็นไหมแต่ชิ้นบนปกติมันมากับ หน้าต่างประตูใช่ไหมครับ นี่แปะอยู่นี่ เพราะว่า ตัวหน้าต่างของเขาเป็นแบบ frameless นะครับไร้ขอบ สปอร์ตมากๆ มือจับนี่ซ่อนเข้าไปในตัวรถ แล้วก็ตัวคาลิปเปอร์เบรกเป็นสี silver ถ้าเป็นตัว Performance ทำสีแดงมาจากโรงงาน ก็จะมีความสปอร์ตยิ่งล้อเขาใหญ่ด้วยเนี่ยมันยิ่งเห็นชัดเข้าไปใหญ่ เนี่ยฮะ อีกจุดหนึ่งก็คือ ไม่มีสปอยเลอร์ท้าย นะ ถ้าเป็นตัว Performance เนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นสปอยเลอร์เหล็ก แล้วก็ปรับขึ้นลงไฟฟ้า สามารถเซตให้ขึ้นอัตโนมัติที่ความเร็วเกินกว่า 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้ นะให้มันยกขึ้นตอนที่เปิดรีโมทก็ได้ แต่ในรุ่น Long Range เนี่ยไม่มีนะครับ ก็จะเป็นกระจกกลายเป็นว่าได้กระจก 4 บานนะครับ บานหน้า บาน fix 2 บาน ตัวนี้เปิดไม่ได้นะครับ เป็นหลังคากระจกแบบไม่มีฉากกันแดดข้างในเลยนะฮะ เป็นกระจกเลย นั่งอยู่ข้างในมองเห็นท้องฟ้าเลย บานที่ 2 บานที่ 3 บาน fix แล้วก็ตัวนี้ เป็นอีกหนึ่งแผ่นมาปิดท้าย อ๋ออีกจุดหนึ่ง มันไม่ได้เปิดปิดไฟฟ้า แต่ มันมีตัวกลไกนะครับที่ดีดประตูท้ายเนี่ยห้องสัมภาระท้ายมันขึ้นมาเนี่ยแต่เวลาจะปิดลงนะครับ คุณใช้มือคุณ ปิดลงมาแบบนี้ แต่ตอนเปิดสวิตช์เนี่ยไฟฟ้า ปลดล็อก แต่ที่มันยกเนี่ยไม่มีระบบไฟฟ้านะครับ มันเป็นระบบคานงัดขึ้นมานะตอนจะปิดลง เนี่ยคุณก็ต้องเอามือคุณเนี่ย กดลงมา แบบนี้ นี่คือภายนอกนะหลักๆไม่มี Welcome Seat เหมือนตัวท็อปนะครับ ที่เบาะมันจะเลื่อนเข้าออก เวลาเราจะลงรถเราเปิดปุ๊บตัวท็อปเนี่ยเบาะมันเลื่อนออก เราก็จะลงรถง่ายนะ เล่าให้ฟังนะครับเป็นฟังก์ชันหรูจริงๆก็ไม่ติดนะแต่ก่อนเราใช้รถมาก็ไม่มี ภายในของตัว Long Range เนี่ยจะมีแต่สีดำจริงๆไอ้ภายในสีน้ำตาลนะที่ผมพาชมไปนะครับในตัวท็อปเนี่ยมันก็ไม่ได้เลือกได้กับทุก key color ก็คือไม่ได้กับทุกคู่สีนะครับมันเฉพาะตัวสีเทากับสีม่วงภายนอกของตัวท็อปนะถึงจะเลือกภายในน้ำตาลได้แต่ถ้าเป็นตัวนี้ Key Color ก็มีแค่สีขาวกับสีเทาเช่นกัน แล้วภายในก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็ดูดีครับดูสปอร์ตดีเหมือนกันเรียบๆดูแลรักษาง่ายสีดำอะเลอะอะไรก็ดูไม่ค่อยออกก็ดีไซน์ สวยดีครับนี่ double layer ตัวคอนโซลกลางนะครับ พวงมาลัย multifunction เนี่ย ไม่มีสวิตช์ Sport Plus แต่พวก Adaptive Cruise Control อะไรต่างๆคุมที่พวงมาลัยมีมาให้ครบเลยนะครับ ภายในตกแต่งสีดำนะแต่ก็ยังเห็นความหรูหราหนังเจาะรูหรือใช้วัสดุเนี่ยที่เป็นหนังสูทเนี่ย ดูดีมาก แบ็ครอบคันนะครับ ที่บอกไปหลังคากระจกทุกเกรดนะครับจะเป็นหลังคากระจกไม่มีฉาก ฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูไปแต่กระจกของเขาเนี่ยตอนหน้า มันจะใสกว่าแต่ก็ยังขุ่นนะครับ เพื่อกรองแสงแต่จะใสกว่าตอนหลังตอนหลังนี่หลังคาเขาจะสีเข้มกว่านะ ก็ยังแนะนำให้ติดฟิล์มนะ ไม่มีฉากปิด แต่ที่เมืองจีนเนี่ยเขามีของแต่งเอามาขายแล้วนะครับเป็นเฉดก็คือเป็นม่านบังแดดเอามาเสียบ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 นะฮะเหมือนใน Honda HR-V นะครับมีเหมือนกันแต่ทาง ORA เนี่ยเขายังไม่ได้แถมมานะครับในแพ็กเกจการขายเดี๋ยวรอดูแต่มีขายครับ มีทั้งของ Great Wall Motor เองแล้วก็ของแต่งนอก มันครับแต่งรถไฟฟ้ามันให้ของมา ก็ดีดูสวยดีภายนอกนะครับแต่แบบถ้าให้มาครบมีฉากให้เลื่อนปิดมันจบเลยนะ เขาไม่ได้ทำนะตัวรางตัวนี้ ประมาณนี้ครับภายในนะเพราะฟีเจอร์ฟังก์ชันเหมือนกันหมดเลย แค่เรื่องของการตกแต่งสีดำกับสวิตช์ Sport Plus ที่ไม่มีเหมือนตัวท็อปเขา โดยรวม ORA 07 นะครับเท่าที่ผมลองจับลองเล่นดูนะฮะถือว่าจัดสเปคมาโอเคนะครับไม่ได้แบ่งว่าเป็นตัวท็อปตัวเริ่ม ไม่ได้มองว่าเป็นตัว low ใช้คำว่า long range ก็คือถอดมอเตอร์ออกตัวหนึ่งนะครับฟังก์ชันที่มันเกินความจำเป็นพวกฟังก์ชัน Sport Plus ฟังก์ชันซิ่งต่างๆนะครับหรือล้อเนี่ย ล้อ 18 มันก็จริงๆ สมัยก่อนเป็นไงครับจะติดล้อ 18 ทีคือรถซิ่งแล้วนะเนี่ยได้ล้อ 18 แล้วก็ทำสี two-tone มาไม่ใช่แค่สีเงินง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย โดยรวมมันก็ถือว่าเป็นตัว long range ที่มันมีความ luxury อยู่แล้วถ้าดูจากหลังคากระจกภายในสีดำแล้วเป็นหุ้มหนังหมดเลยมันหรูอยู่แล้วเพียงแต่ว่าตัว performance ของเขาเนี่ยที่ได้2มอเตอร์ มันไปอีกขั้น มันแต่งเหมือนพวกรถที่เป็นสไตล์แบบ GT Class แบบ Panamera อะไรอย่างนั้นเลย ภายในสีน้ำตาลมีสวิตช์ Sport Plus รถเนี่ย top speed ก็แค่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มันก็เพียงพอด้วยเรื่องของ Aerodynamic นะฮะ ไซส์ยางช่วงล่างที่ให้มานะครับ แต่ตัวท็อปเขาเติมพวกสปอยเลอร์สามารถเปิดปิดได้อะไรเงี้ยเพิ่มลูกเล่นเข้ามาแค่นั้นเองให้รู้สึกว่ารถมันเหมือนพวก GT Class แต่จริงๆ พวก GT Class มันต้องวิ่งแบบ 250-270 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมครับ แต่body รถไซส์ของรถนะฮะ แล้วก็ลูกเล่นฟังก์ชันเนี่ย มันสไตล์รถที่เป็นรถแบบ Gran Turismo เลยนะ แต่จริงๆ มันก็ไม่ได้ไปถึงขนาดนั้น ฉะนั้นตัวเนี้ยถือว่าเพียงพอสเปคเขาไม่ได้เป็นตัว low ไม่ได้เป็นตัวเริ่มต้น ไม่ได้เป็นตัวถูกนะฮะ ไฟหน้า Full LED หรือพวก Adaptive Cruise Control มีให้หมดเลยนะครับ วันนี้เนี่ยสำหรับรุ่นมอเตอร์เดียวเนี่ยมันมีคันเดียว เขาเลยยังไม่อนุญาตให้ขับนะครับ ยังไงผมก็ติดไว้ก่อน แต่ถ้าอยากดูรีวิว กดติดตามช่องของเราไว้นะครับ ทั้ง YouTube Facebook TikTok Instagram มีอะไรเราทำหมดนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe วันนี้ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ